สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม 2569 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอัมพวาปีปทุม ภายใต้การบริหารงานโดยนางวิมลรัตน์จันยางผอ.สกระดับอัมพวาปีปทุมและคณะครูทุกท่านได้ดำเนินงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ตามบทบาทภารกิจงานดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 7 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้จัดโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้มั่นใจก่อนสอบ NNET และพัฒนาความสามารถการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายวันที่ 14 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสกร.มหาสารคามเกมณมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม วันที่ 19 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งานระบบสารสนเทศ Thailand Zero Dropout วันที่ 20 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาร้อยแก่นสารสินเกมครั้งที่ 4 ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม วันที่ 26 และ 27 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้จัดการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายณ สกร.ระดับตำบล 15 แห่ง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ 13 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้เข้าร่วมการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการนำขนมไทยโบราณที่เสี่ยงสูญหาย นำไปจัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพ Sweet Heritage สืบสานตำนานขนมไทย วันที่ 15 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้จัดโครงการสกร.รักน้ำสืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดิน วันที่ 17 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้เข้าร่วมงาน Sweet Heritage สืบสานตำนานขนมไทยณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ วันที่ 27 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้จัดโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดีและประชาธิปไตยในสังคมไทย วันที่ 28 และ 29 มกราคม 2569 สกร.ระดับอัมพวาปีปทุมได้จัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดปลอดบุหรี่ไฟฟ้าณสกร.ระดับตำบล 15 แห่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนพระอาจารย์ศรีมหาวีโรอำเภอวาปีปทุมมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ จำนวนสมาชิกใหม่ 58 คน รวมจำนวนสมาชิกทั้งหมด 4,971 คน บริการยืมคืนโดยใช้บริการโปรแกรมห้องสมุดระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ LRLS จำนวน 46 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดจำนวน 42 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนจำนวนผู้รับบริการ 1,241 คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 583 คน ห้องสมุดเติมฝันบ้านวัวเจริญหมู่ 28 ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 35 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวนผู้รับบริการ 84 คน จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 56 คน ห้องสมุดประชาชนต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ภารกิจงานอื่น ๆ การมีส่วนร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย วันที่ 8 มกราคม 2569 สกรระดับอำเภอวาปีปทุมได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดีและประชาธิปไตยในสังคมไทย และเดินรณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้งร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล วันที่ 9 มกราคม 2569 สกรระดับอำเภอวาปีปทุม ได้เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน วันที่ 16 มกราคม 2569 สกรระดับอำเภอวาปีปทุม ได้เข้าร่วมวันครูครั้งที่ 70 ประจำปีพุทธศักราช 2569 พระผู้ทรงเป็นแม่และครูของแผ่นดิน ณ หอประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 วันที่ 22 มกราคม 2569 สกรระดับอำเภอวาปีปทุม ได้เข้าร่วมการคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านดีเด่น ระดับชาติสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชน